สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุภุสุคนครับ พ่อกับบ่าวเปียกคือเก่าเด้อครับมื้อนี้ยังมื้อแลงครับ กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องครับ มื้อนี้มากับน้องฟุกครับ
สวัสดีครับ
<laughs> มื้อนี้เขาก็ได้เป็น ม้ามเด้อพี่น้องครับอ่อม ตอนว่าตอนตัดตอนอ่อน <laughs> ตัดตอนม้ามอ่อมครับพี่น้อง ไป
ตอนนี้ใหญ่เลยตอนนี้
ร้านเชียงเนื้อ เห็นม้ามเป็นตาแซ่บก็เลย ว่าเดี๋ยวมาต้มกันเลยได้เฮ็ดอ่อมครับพี่น้อง อ่อมแซ่บกว่าครับ เมนูม้ามนี่แซ่บอยู่เด้อครับพี่น้อง นี่อ่อม แซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้องครับ ว่าหลายอย่างครับพี่น้องได้เป็นบักถั่วพู ผักนอก อันนี้ผักไส้ครับ
ใส่ได้หน่อยหนึ่ง
ไปเก็บมา กำบักไงพี่น้องไปเก็บอยู่ห้วย
แต่คนลำไป
แต่มันเป็นคนละอย่างกันมันคือกันได้พี่น้องครับมันขึ้นน้ำกันเลยผมก็ไปเก็บว่าแม่นอันเดียวกัน <laughs> สุดท้ายมาเลือกได้ซ้ำนี้ครับพี่น้อง <laughs> คือกันหลาย เอาไหมครับ ข้าวเหนียวคือเก่าครับพี่น้อง
อืม ครับ อืม
เอา ครับพี่น้อง
อืม
อืม เสียงมันนั่น สิรบกวนได้เด้อพี่น้องครับขออภัยหลายๆเด้อ เพิ่นนั่นสังสรรค์กันอยู่ข้างบ้านครับ ก็ รอว่าเพิ่นสิเงียบเพิ่นก็ยังกินอยู่เพิ่นก็ <laughs> ห้ามเพิ่นบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เพิ่นสังสรรค์กันครับ เอาขอโทษขออภัยหลายๆครับ
นะครับ อืม เขาเอิ้นทั่วผู้ปะเนี่ยนะ
อืม
อืมครับ อืมคำใหญ่ๆนะครับ อืม อืม
ต้มก็แซ่บเลยครับพี่น้องต้มคือยัง น่องงัวครับ
เขาแซ่บ นะครับ ฝีมือพ่อเฮ็ดครับ ครับ จะต้องเข้มข้นครับเมนูแบบนี้
อ้าว แซ่บปะ
ครับ อืม
ใส่น้ำปลาแดกครับ
เมนูนี่ท่านเข้มข้นอยู่สดแบบ ต้องไอนะครับ เครื่องเครื่องถึง
ผักหนอกก็งามคักครับพี่น้อง อืม
อืม อืม
มันสิหอมตัวครับผักหนอกอ่ะ
ลองลองชิมดูล่ะ นึกว่าผักใส่ครับบางอย่างเนี่ย ว่าผักใส่บ่ไหวครับมันขม ขมก็คือขมเพียเด้ นะครับ
ครับ อืม
อืม อืม ข้าวเหนียวจ้ำน้ำครับอืม
โอ้
อืม อืม โอเคครับ เอาไปใส่ที่หลังครับยันเผ็ด
พี่น้อง อืม
อืม นะครับ
ครับพี่น้อง
อืม
โอ้แซ่บคักพี่น้อง
สดน้ำตามหลายๆครับ อืม <coughs> อืม เครื่องเขา เข้มข้นดีขนาดครับ อืม
กินปลาแดกเนาะ
หอมครับ ปลาแดกย้ายเฮ็ดเหรอครับ
อืม มันเป็นปลาแดกน้ำโขงครับพี่น้องครับ อืม พวกผักผักซีครับ
สุดออม โอ้พริกนี่ กินเข้าไปได้สืบพวกนี้นี่ นะครับคำใหญ่ๆเลยครับ อืม อืมอืม ผักขนาดครับ ด้วยกันครับ
ต้มจนเปื่อยครับพี่น้องอ่อม โดดหลายครับ
อืม จะหมกพริกครับ อืม ไปสืบหน่อยครับเนี่ย อืมเผ็ดแล้ว อืม อืมอืม นัวแห้งเลยนะครับ อืม นี่ครับผักกระตาม
อืม
ผักใส่บ่เนี่ย
มันคือ อืม อืม มันคือกัน ต้นมันก็
ผมลำลำบ่
ขมมา มัน ไก่ขี้นก มะระขี้นก
ใบออกขมๆเนี่ยครับ ลำลำ นี่เป็นม้ามม้ามยังนะ ม้ามงัวบ่
ม้ามงัว
นี่ทำเผาครับ
ครับ
สดน้ำตามครับ
น้ำนัวเนาะ
นัว
ครับ
ความเหมือนมันนัวบ่แซ่บครับ ตรงนี้
จุดจวด
กินปลาแดกหน่อยหน่อยนึง
งวดหน้าสิต้มก็ยังกัน น่องวัวพี่น้อง ใส่ผักอีเลิศ อืม
น้องวัวก็ยังไม่กินนะ
อืม
หลายปีแล้ว
ต้มแบบน่องวัวกับข้ากันพี่น้อง
ใส่ใบอันนั้น ผักอีเลิศเนาะ
อืม
อีเลิศ
แค่ไปเรื่องเขาเอิ้นต้มตัว
มา
เห็นปะ
อืม อืมมีแต่ผัก อืม เนื้อสดๆแล้ว
ลูกโดดเนี่ย
โอ้กัดเข้าไป นำผักไปนำครับห่วย มัน โอ้ ตอนนี้เข้าไปนี่ บ่เหลืออืม คนละโอ้
อืม
นัว
อืม โอ้ครับครับครับพี่น้อง โอ้ โอ้ สำนีเนาะพี่น้องครับ <laughs> อิ่มพอดีครับพี่น้อง ม้าม ถือว่าคักอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าเธอน่าจะต้ม ต้มแบบน่องวัวพี่น้องครับ ให้มัน แซ่บๆไป ถือว่าผ่านอยู่แซ่บอยู่ครับพี่น้อง เพิ่นก็ แต่พ่อแต่แม่เพิ่นก็พาอ่อมที่แหละครับม้ามอ่อมแต่ใดมาก็เฮ็ดตามพ่อแม่เพิ่นเฮ็ดพามเฮ็ดมาครับพี่น้อง ก็ถือว่าแซ่บคือเก่าครับพี่น้อง ครับ คลิปนี้ก็ คือเก่าแล้วครับพี่น้องฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับ ชมคลิปใหม่ๆของบ่าวเปียกให้เด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้บ่าวเปียกกับน้องฟุกก็ขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ